ตลาดนัดคนไทยยิ้มได้นะครับนี่โอ้ไปดูข้างหน้าดิ เนี่ยเขาดูอะไรกัน อ๋ออ๋อ เยอะเลยครับเยอะเลย อันนี้ระบบใส่ถ่านหรือว่าไม่ต้องใส่ครับเนี่ยอ๋อไม่ต้องใส่นะครับตัวจริงครับ ตัวจริงเสียงจริงนะครับนี่ เด็กเข้ามาดู
ตอนนี้หลังนี้แล้วมา
อ่านี่เข้ามาดูเข้ามาดูเร็วเข้ามาดูเข้ามาดู เอามากันเลยครับมากันเลยครับ หน้าหน้าแวะดูทางนี้ก่อนนี่ นี่เร็ว
ก็เลยจะดูลาวเดียวคอยแล้วมาดู
เป็ดไปซื้อลูกเป็ด เร็วซื้อลูกเป็ด
ไม่เอาลูกเป็ด
เลียทำไมทำไมยิ้มหน่อย เอาเลย ตลาดนัดคนไทยยิ้มได้นะครับอำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานีนะครับ คนเยอะอยู่ครับวันนี้
เอาของเล่นตรงไหน
เอาเดินดูให้ทั่วๆนะครับ เดินดูกันให้ทั่วๆนะครับนี
สวัสดีค่รับสวัสดีครับ
อ้าวครับสวัสดีครับสุดหล่อ โอ้โห จะเดินไปทางไหนเนี่ย
ไหนพี่นวลนะ
เอา ไปกันอีกล็อตหนึ่งเอา
อย่าเดินผักเดียวเลย เอาอะไรมั่ง
อ่ะดูกันทั่วๆนะครับนี่ตลาดประชารัฐครับ อร่อยไหมนี่
Beli donat. Beli donat.
อาซูชิมีเจ้าเดียวครับมีเจ้าเดียว เอาละครับ
Tuh yo es kecil. เต็มหน้าเต็มตาเลย
เอ้าเต็มเลยเต็มเลยวันนี้เต็มเลยนี่อ๋อ โอ้นี่ขายดีนะครับเพราะว่ามีเจ้าเดียวดูแม่ค้านะครับโอ้นี่ ไปต่อไปต่อ เอา ตลาดนัดคนไทยยิ้มได้ครับเอาไปกันต่อเอา
ไปกันต่อ
ตำลึงนี่ตำลึงอ้าวครับสวัสดีครับ เดี๋ยวไปดูของมือสองนะครับ ของมือสองจากต่างประเทศนะครับอืม เอาละนี่ ถ้วยชามแก้วเยอะแยะไปหมดนะครับนี่
บอกด้วยละไข่เค็มอร่อยๆนี่
กระติกน้ำร้อนก็มีนะครับ ของมือสองจากต่างประเทศนะครับเนี่ย ขายดีครับขายดี สามชั่วโมงบังเขารับเป็นหมื่นสองหมื่นเลยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้โหที่ไหนได้เพิ่งได้สองพันเอง
นี่ เดะเดะได้ยังได้ยัง
ยัง
นี่เอาเลือกเลยลูกเลือกเลยเลือกเลย เอาเลือกเลยครับเลือกเลยนี่ นี่ครับเยอะเลย ของมือสองจากต่างประเทศนะครับนี่
เออไล่เลยไล่เลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลือกมั่ง โอ้ยสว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 ยลองใส่ดูหน่อยลองใส่ดูหน่อย สวยอยู่สวยอยู่ เอา
แตงโมสดสดหวานหวานนะจ๊ะสิ่งหนึ่งก็ขายนะจ๊ะ
โกหกว่า
นี่แหละแดงแป๊บมือ
อันนี้ โอ้ แดง
สิ่งหนึ่งก็ขายนะคะ
แดงเหมือนแม่ค้า